อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับหน้าจอที่ผมเจอมาบ่อยๆ ตั้งแต่เริ่มทำ channel ก็คือสามารถที่จะเอาหน้าจอมอนิเตอร์เนี่ยไปเล่นกับเครื่องเกมคอนโซลไม่ว่าจะเป็น PS4 Xbox One หรือว่า Nintendo Switch ได้หรือเปล่า และถ้าเทียบกับทีวีอันไหนดีกว่ากัน คลิปนี้ผมจะมีคำตอบมาให้ พร้อมกับรีวิวหน้าจออีกหนึ่งตัว ที่ต้องบอกว่าสามารถบรรจบเอาข้อดีของทั้งทีวีแล้วก็จอมอนิเตอร์เอาไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับแน่นอนว่าทั้งจอมอนิเตอร์แล้วก็ทีวีมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าจะแบ่งหมวดหมู่ในการใช้งานหลักๆ ก็จะแบ่งได้ สาม ประเภท ก็คือเอาไว้ทำงาน ดูหนัง แล้วก็เอาไว้เล่นเกมนั่นเอง และมอนิเตอร์กับทีวีเหมาะกับงานอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ง่ายที่สุดก็คือเอาไว้ทำงาน ซึ่งจุดนี้แน่นอนทุกคนคงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นมอนิเตอร์อยู่แล้ว เพราะว่าด้วยการออกแบบหน้าจอที่เอาไว้ใช้งานใกล้ๆ แล้วก็ทำงานได้นานๆ คงจะมีน้อยคนนะครับที่ซื้อจอทีวีเพื่อเอาไปใช้ทำงานโดยเฉพาะ อย่างที่สองก็คือเอาไว้ดูหนัง ซึ่งแน่นอนว่าการดูหนังนอกจากเรื่องของสีสัน ภาพสวยงามอะไรต่างๆ แล้วจะคำนึงในส่วนของความเต็มตา ก็คือขนาดของหน้าจอนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องของเสียงด้วยทำให้การใช้งานสำหรับดูหนังทีวีก็มักจะตอบโจทย์มากกว่ามอนิเตอร์ทั่วๆไปและอย่างสุดท้ายก็คือเอาไว้ใช้เล่นเกม ซึ่งเป็นประเด็นหลักของเราวันนี้นั่นเอง ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์การเล่นเกมได้หมด แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สำหรับเกมเมอร์ทุกกลุ่ม หรือว่าทุกคน ถ้าเป็นเกมเมอร์สาย พี ซี ที่เน้นใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดทำให้ต้องเล่นใกล้ๆจอเนี่ย จอมอนิเตอร์เองก็เลยตอบโจทย์มากกว่า ด้วยแนวเกมที่เป็นแบบ first person multiplayer ต้องการชิงไหวชิงพริบ มี refresh rate มี hertz สูงๆ แล้วก็ไม่ต้องการขนาดหน้าจอที่ใหญ่มาก เพราะว่าต้องกวาดตาดูหน้าจอให้ทั่วนะครับส่วนเกมเมอร์ฝั่งคอนโซลเองก็มักจะเล่นเกมผ่าน controller ทำให้สามารถนั่งเล่นไกลๆ หรือว่านั่งเล่นที่โซฟาห่างๆจากจอได้ แล้วก็เน้นเสพเรื่องความสวยงามของภาพ รวมไปถึงบางเกมต้องนั่งเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัว ทำให้เสียงจากลำโพงก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์อื่นๆให้วุ่นวาย ทำให้ทีวีจึงมักจะได้รับความนิยมในหมู่เกมเมอร์สายคอนโซลมากกว่านั่นเอง เกริ่นมาซะยาวนะครับ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะต้องเลือกจากเหตุผลที่ผมว่ามาว่าตัวเองเหมาะกับจอแบบไหน แต่ถ้าผมจะบอกว่า gadget ที่ผมจะมารีวิววันนี้จะทำให้คุณเลือกได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือตัวนี้ครับ BenQ EW สามสองแปดศูนย์ ยู จริงๆไม่ใช่ทำให้เลือกง่ายขึ้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าจอจาก BenQ ตัวนี้สามารถทำได้ทุกอย่างตามที่ผมพูดมาด้านบนเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะทำได้ยังไง แล้วก็ทำได้จริงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นคงต้องขอขอบคุณทาง BenQ Thailand ที่ส่งจอตัวนี้มาให้ทาง Channel ได้รีวิวนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามา unbox แล้วดูอุปกรณ์ภายในกันเลย งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type C ให้มา หนึ่ง เส้น มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้มาอีก หนึ่ง เส้น แล้วก็มีสายไฟหัวให้มาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีคู่มือ Online Warranty Card นะครับให้เข้าไปสมัครเพื่อรับประกันอุปกรณ์นั่นเอง แล้วก็จะมี User Manual นะครับให้มาเป็น ซี ดี Quick Start Guide วิธีการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับ การ setup อะไรต่างๆ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องมีอะไรบ้าง เล่มหนึ่งจะเป็น Safety Instruction นะครับคู่มือความปลอดภัย แล้วก็อันนี้จะเป็นฐานตัวจอดูหนักแน่นทีเดียวนะครับ น้ำหนักหนักมากเลยมันเป็นเหล็ก มาพร้อมกับแผ่นอะไรอีกหนึ่งชิ้นไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวตอนประกอบน่าจะรู้กัน มีตัวขายึดกับตัวฐานนั่นเอง น้ำหนักก็หนักอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นรีโมทนะครับ ไปดูตัวจอกันก็เปิดขึ้นมา ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโฟมเปล่าๆ น้ำหนักก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ ให้ดูหน้าตาจอสักเล็กน้อย สามสิบสอง นิ้วนะครับ ประมาณนี้ มาดูใกล้ๆกัน สำหรับด้านหน้านะครับก็เป็นจอแบบด้านๆหน่อย ด้านล่างจะเป็นลำโพงพร้อมกับโลโก้ HDRi ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ BenQ นะครับ ตรงนี้น่าจะไว้รับอินฟราเรดสำหรับรีโมทลำโพงเป็นสเตอริโอสองข้าง ด้านบนก็จะเป็นช่องระบายอากาศ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ BenQ แล้วก็เขียนว่า Superior Sound by treVolo ล่างข้างหลังมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไว้ที่เสียบขาตั้งนั่นเองนะ ส่วนช่องต่อมีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาดูกันใกล้ๆนิดนึง มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ สอง ช่อง DisplayPort เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่ หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี Type C ที่รองรับความละเอียด โฟร์ เค หนึ่ง ช่อง และช่องต่อหูฟังแจ็ค สามจุดห้า ส่วน power จะอยู่ด้านนี้ นี่เป็น power นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมแล้วก็เป็นจอยสติ๊กด้วยนะครับ ด้านล่างจอก็หลักๆจะเป็นพวกรูระบายความร้อน แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้เนี่ยมีวงแหวนตรงนี้อยู่ด้านขวาล่างนะครับ สำหรับสเปคของตัว BenQ อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ชนิดของหน้าจอเป็น Panel แบบ แอล ซี ดี ขนาด สามสิบสอง นิ้ว อัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ สิบหกต่อเก้า ความละเอียดสูงสุดรองรับที่ โฟร์ เค หรือว่า สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล Dynamic Contrast Ratio อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านต่อ หนึ่ง Refresh Rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ มุมมองในการรับชมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด Response Time อยู่ที่ ห้า millisec Display Colors หรือสีที่สามารถแสดงได้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี Color Bit อยู่ที่ สิบ บิต Color Gamut อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ขนาดของตัวจอความสูงอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร และความลึกอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ เซนติเมตร น้ำหนักของตัวจอรวมกับขาตั้งอยู่ที่ สิบจุดเก้า กิโลกรัม ลำโพงที่ built-in มาเป็นแบบ สองจุดหนึ่ง Channel คู่หน้ากำลังขับ สอง วัตต์ และด้านหลังที่เป็นซับวูเฟอร์กำลังขับ ห้า วัตต์ ในด้านการออกแบบต้องบอกว่าจากที่ BenQ ได้วาง position ของรุ่น อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้ให้เป็น Premium Monitor การออกแบบจึงดูเรียบหรู วัสดุก็จะสลับกันระหว่างพลาสติกแล้วก็โลหะด้านๆ และที่สำคัญก็คือขอบจอด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายขวาออกแบบมาได้บางมากๆ ทำให้แม้ว่าขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง สามสิบสอง นิ้ว เมื่อเอามาวางบนโต๊ะทำงาน ก็ถือว่าไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะอะไร แต่ถ้าใครเล็งๆอยู่ผมก็มีคำแนะนำ เพราะแม้ว่าสำหรับหน้าจอ สามสิบสอง นิ้ว อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้ถือว่าสามารถออกแบบมาได้ประหยัดพื้นที่ แต่ใครที่มีพื้นที่จำกัด หรือว่าโต๊ะทำงานโต๊ะเล็กๆ เมื่อเอาจอรุ่นนี้ไปวางก็แทบจะเต็มพื้นที่เลย อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่าโชคดีหน่อยที่มีโอกาสได้จัดห้องทำงานใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโต๊ะทำงานนะครับ ไม่งั้นน่าจะวางจอไม่พอ โต๊ะผมตัวนี้เนี่ยยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็กว้าง เจ็ดสิบห้า เซนนะ จะเห็นว่าเมื่อวางจอไปเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโต๊ะเก่าของผมเนี่ยวางจอไปปุ๊บเนี่ยแทบจะเต็มพื้นที่แล้ว คือวางโน้ตบุ๊กก็แทบจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตรียมโต๊ะหรือว่าเตรียมพื้นที่การทำงานของจอตัวนี้เอาไว้ให้เพียงพอนะครับ และตัวจอก็ยังมีการใส่ปุ่มควบคุม แล้วก็จอยสติ๊กต่างๆ ด้านหลังขวาของจอนะครับ เพื่อให้สามารถปรับค่าอะไรต่างๆได้ แล้วก็จะมีวงแหวน dial ไว้ปรับเพิ่มลดเสียงอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเกิดจับมาวางไว้ฝั่งเดียวกันเนี่ยน่าจะใช้งานสะดวกมากกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจอรุ่นนี้เองก็แถมรีโมทมาให้นะครับ ซึ่งทำให้ใช้งานสะดวกขึ้นมากๆเลย สามารถที่จะเลือก Input ปรับแต่งค่ารวมไปถึงเพิ่มลดเสียงต่างๆผ่านรีโมทตัวนี้เลยก็ได้ ส่วนอีกเรื่องที่ผมรู้สึกขัดใจไปหน่อยก็คือเรื่องของช่องต่อ ที่ตัวนี้มีมาให้ก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สอง ช่อง ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อเทียบกับจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้า position รุ่นนี้ให้เป็นจอ all in one entertainment แล้วเนี่ยผมคิดว่าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อาจจะยังน้อยเกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเทียบกับทีวีเนี่ยอย่างน้อย เอช ดี เอ็ม ไอ สมัยนี้ส่วนใหญ่ทีวีก็จะมา สี่ ช่องแล้วนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยเสียบ PS4 ช่องหนึ่งเสียบ Nintendo Switch ช่องหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาพวกโน้ตบุ๊กมาใช้ก็ต้องถอดเปลี่ยน เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเองยังไม่ support ยู เอส บี Type C แล้วก็ไม่มี Display Port ด้วย และยิ่งถ้าเกิดใครจะเอาไปไว้ดูหนังต่อกับพวก Set Top Box อะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าอาจจะต้องหาพวก เอช ดี เอ็ม ไอ Switcher มาต่อเพิ่มนะครับ จะสะดวกขึ้นมากกว่า ในส่วนของด้านการทดสอบนะครับ ผมเองก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือเรื่องของการทำงาน เอาไว้ดูหนัง แล้วก็เอาไว้เล่นเกม สำหรับอย่างแรกผมก็จะมาพูดถึงการใช้ทำงานก่อน สิ่งแรกเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนหน้าจอมาเป็น สามสิบสอง นิ้วเนี่ยก็คือขนาดนะที่ใหญ่ขึ้นมากๆจากปกติที่ผมใช้งานบนจอโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วบ้าง แต่ว่าถ้าทำงานที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเอามาต่อมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ว่าพอเจอกับขนาด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยต้องบอกว่าเต็มตากว่ามากๆเลยนะ ยี่สิบสอง นิ้วเดิมเนี่ยดูเล็กไปเลย เพราะฉะนั้นใครที่ ทำงานที่ต้องมีรายละเอียดหน้าจอเยอะๆ อย่างพวกแต่งภาพทำคลิปอะไรพวกนี้จอใหญ่เนี่ยสะดวกกว่าเยอะมากๆเลย นอกจากนั้นนะครับการทำงานด้วยความละเอียดระดับ โฟร์ เค เนี่ยอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆ ถ้าเราใช้งาน โฟร์ เค ที่จอไซส์ขนาดเล็กเนี่ยตัวหนังสือต่างๆ มันจะเล็กเมนูต่างจะเล็กจะมองลำบากนะแต่อันนี้พอเป็นขนาด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยต้องบอกว่าพวกตัวอักษรอะไรต่างๆ ก็ยังสามารถที่จะมองเห็นได้นะเพราะว่าเรานั่งระยะไม่ได้ไกลมากนั่นเองนะก็ถือว่าสะดวกมากขึ้นเลยทีเดียว และอีกส่วนนะครับก็คือระบบ เอช ดี อาร์ หรือว่า High Dynamic Range นะครับหลายๆคนคงจะมองว่าไอ้ เอช ดี อาร์ เนี่ยน่าจะเอามาช่วยทำให้ดูหนัง หรือว่าเล่นเกมได้ดีขึ้น แต่เมื่อผมเอามาใช้งานจริงเนี่ยปรากฏว่า เอช ดี อาร์ เองก็เอามาช่วยการทำงานได้ดีมากๆเลยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างอย่างในคลิปเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งจะทำไปก็คือคลิป Xbox Series S กับ Xbox Series X นะครับใน ภาพเองเนี่ยจะมีทั้ง สอง ตัวเลย แต่จะเห็นว่า Xbox Series S เนี่ย ขาวกลืนไปกับฉากเลยนะ เพราะว่าความต่างสีความสว่างอะไรมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับ อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ off พอผมเปิด Display เอช ดี อาร์ ปุ๊บตรงขวาล่างนะครับสังเกตดู จะเห็นว่า Xbox Series S กลับมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น เอช ดี อาร์ ไม่ได้ช่วยแค่เล่นเกมดูหนังนะแต่ว่าทำงานเนี่ยก็มีส่วนมากๆโดยเฉพาะใครทำพวกงานภาพงานสีอะไรพวกนี้มันก็จะเห็นรายละเอียดได้ครบถ้วนมากกว่านั่นเอง อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้ยังมีค่าสีที่เที่ยงตรงมากๆนะครับ สามารถนำมาใช้งานทำพวกภาพแต่งสีอะไรต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี Color Bit ถึง สิบ บิต แล้วก็สามารถแสดงเฉดสีได้ถึง หนึ่งจุดศูนย์สาม พันล้านเฉดสี รวมไปถึงมีค่า Color Gamut ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เลย และตัวซีรีส์ อี ดับเบิลยู ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยี Eye-care หรือว่าเทคโนโลยีที่ช่วยถนอมสายตามากมายนะครับทำให้ช่วยให้การทำงานเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Flicker Free ต่างๆ ที่มีมาอยู่แล้วในพวกจอมอนิเตอร์รุ่นใหม่ๆ รวมไปถึงพวก Refresh Rate อะไรต่างๆ ที่มอนิเตอร์เองสามารถทำได้ดีกับพวกทีวีนะยังมีเทคโนโลยีถนอมสายตาอื่นๆ อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่าง Brightness Intelligence Plus หรือว่า B.I.+ ที่ช่วยลดความสว่างหน้าจออัตโนมัติ พร้อมกับควบคุมพวกอุณหภูมิสีอะไรต่างๆ ถัดมานะครับยังมีเทคโนโลยี Low Blue Light นะครับทำหน้าที่กรองแสงสีน้ำเงิน ซึ่งมีในพวกฟิล์มกรองแสงที่หลายๆคนเห็นบนหน้าจอมือถืออะไรต่างๆ ตรงนี้สามารถปรับโหมดได้นะครับ เช่นโหมด Multimedia Web Surfing Office นะอ่านหนังสือหรือว่า e-paper เลยก็มีนะ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่เอาไปอ่านพวก text หรือว่า พี ดี เอฟ อะไรต่างๆ เพราะว่าปกติถ้าอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ต่อให้เป็นไฟล์ขาวดำแต่ถ้าเป็นหน้าจอปกติเนี่ยมันก็จะเกิดอาการล้าสายตาได้ แต่ถ้าเป็น e-paper mode ตัวนี้เนี่ยอ่านแล้วจะสบายตาเหมือนอ่านกระดาษนะก็ช่วยได้เยอะเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของการทำงานนะครับ ถือว่าตอบโจทย์เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลย ทั้งหน้าจอที่กว้างมากๆ และยังมาพร้อมกับโหมดถนอมสายตาต่างๆ ที่แม้ว่าจะทำงานนานๆ นั่งใกล้ๆ เพ่งจอตลอดก็ช่วยทำให้ล้าสายตาน้อยลงเมื่อเทียบกับจออื่นๆ และที่สำคัญที่สุดคือมีค่าสีที่เที่ยงตรงมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ใครที่เอาไปทำงานเกี่ยวกับภาพวิดีโอ grading สีต่างๆ ที่ส่วนใหญ่ก็มักจะหาได้ในจอมอนิเตอร์ระดับพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ก็เลยถือว่าตอบโจทย์เลย สำหรับหัวข้อในการดูหนังเคสนี้ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพ เพราะว่าถ้าเทียบกับจอมอนิเตอร์เอง อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ถือว่ามีขนาดใหญ่กว่าจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปทำให้ดูหนังได้เต็มตากว่าเยอะเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆ มากมาย ทั้งเทคโนโลยี HDRi ที่ได้ผสมระบบ HDR เข้ากับเทคโนโลยี Brightness Intelligence Plus หรือว่า B.I+ เข้าไว้ด้วยกันนะครับ เพื่อปรับความสว่างและก็สีสันแบบอัตโนมัติทำให้ช่วยเผยรายละเอียดสำคัญทั้งตำแหน่งในที่มืดแล้วก็สว่างพร้อมกับปรับสมดุลของแสงสว่างให้พอดีกับสภาพในห้องนั่นเอง และแน่นอนว่าหากจะเอาไปเทียบกับทีวีในแง่ของการดูหนังอย่างเดียว อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้อาจจะสู้ยากหน่อย เพราะด้วยขนาดของหน้าจอ แต่ว่าจอตัวนี้ก็ยังมีดีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของงานด้านเสียงนั่นเอง ที่มาพร้อมกับลำโพงแบบ สองจุดหนึ่ง Channel Built-in มาอยู่ในหน้าจอจาก treVolo Audio ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิเศษเลย เพราะจริงๆแล้วเขาออกแบบมาใช้สำหรับการเล่นเกมนะครับ เพื่อที่จะให้มีมิติที่ดีเวทีเสียงที่กว้าง แล้วก็สามารถที่จะระบุตำแหน่งทิศทางของสิ่งต่างๆในเกมได้ ที่ถือว่าทำได้ดีมากๆ ไม่ใช่แค่เปรียบเทียบกับลำโพงจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปจะดีกว่ามากแล้ว แต่หากจะเทียบกับทีวี ส่วนตัวเองก็รู้สึกว่าลำโพงจาก BenQ รุ่นนี้ให้เสียงที่ดีกว่าทีวีระดับ Entry หรือว่ารุ่นกลางๆได้เลยนะ หากจะเทียบอาจจะต้องไปเทียบกับพวกทีวีรุ่นท็อปๆข้อสังเกตอย่างเดียวเลยของเรื่องเสียงจากจอตัวนี้ก็คือเสียงเบสที่ส่วนตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงเบสหรือว่าเสียงต่ำเนี่ยบางไปนิดนึง แต่เสียงกลางเสียงแหลมก็ถือว่ามาครบ แล้วก็นุ่มนวลมากๆ
There's no bridge!
ดังนั้นสำหรับใครที่จะซื้อไปเพื่อดูหนังอย่างเดียวเนี่ยอันนี้แน่นอนนะผมแนะนำว่าให้ไปซื้อจอทีวีดีกว่า ขนาดก็ใหญ่กว่า ราคาก็ถูกกว่า แต่ถ้าใครอยากจะได้จอที่ทำงานแล้วก็ดูหนังสนุกด้วย ขนาด สามสิบสอง นิ้วบวกกับ โฟร์ เค HDR ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แถมยังมาพร้อมกับลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ที่ใช้งานได้จริง ไม่ต้องไปหาลำโพงนอกมาต่อให้เกะกะโต๊ะอีกแล้ว และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนที่เราจะเน้นที่สุดก็คือด้านการเล่นเกมนั่นเองอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าเราจะต้องแบ่งประเภทของเกมเมอร์ออกเป็น สอง ประเภทก่อน ก็คือประเภทแรกเกมเมอร์ที่เล่นเกมประเภท first person multiplayer shooting อะไรต่างๆ ที่เน้นการแข่งขันรวดเร็ว หรือว่าพวกที่แข่ง e-sport ต่างๆ ที่ต้องการ Hertz เยอะๆ อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าทีวีตัวนี้เนี่ยรองรับสูงสุดที่ หกสิบ Hertz เท่านั้น ซึ่งจริงๆก็ถือว่าน้อยหากเทียบกับ gaming monitor ในตลาด ปกติตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hertz ไปแล้วอีกข้อหนึ่งก็คือขนาดหน้าจอนะครับที่ใหญ่เกินไปเพราะว่าพวก first person shooting ที่เล่นบน พี ซี ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดที่จะต้องนั่งติดๆกับจอ พอจอเล็กๆเนี่ยเขาสามารถกวาดสายตาไปได้หมดภายในพริบตานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจอขนาด สามสิบสอง นิ้วนั่งเล่นใกล้ๆเนี่ยต้องใช้เวลาที่นานกว่า อาจจะไม่ทันใจเท่าไหร่ เกมเมอร์อีก type หนึ่งก็คือเกมเมอร์ที่เล่นเกมแนว Action Adventure Open World อาร์ พี จี ต่างๆ ที่เน้นเสพเนื้อเรื่อง เสพภาพสวยๆ เสพ gameplay สนุกๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเล่นผ่าน พี ซี หรือว่าคอนโซล แน่นอนว่าด้วยสเปคของตัวนี้ที่รองรับความละเอียดระดับ โฟร์ เค ที่แม้ว่าหากเทียบกับทีวีในปัจจุบันในตลาดทุกรุ่นทุกแบรนด์ โฟร์ เค แทบจะเป็นมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่านี่คือความละเอียด โฟร์ เค ในหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้ว ดังนั้นตัวนี้จึงเหมาะมากกว่าในการที่จะเอามานั่งเล่นใกล้ๆ เช่นวางบนโต๊ะทำงานหรือว่าบนโต๊ะคอม ตัวนี้ผมว่าใกล้สุดเนี่ยสามารถใกล้ได้ถึง หนึ่ง เมตรเลยนะ แต่ถ้าใกล้กันนั้นในกรณีเล่นเกมอาจจะเริ่มมองลำบากละ และที่รุ่น อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้สามารถนั่งเล่นใกล้ๆได้ นอกจาก nature ของจอมอนิเตอร์เอง และเทคโนโลยีถนอมสายตาต่างๆ ที่ BenQ ใส่มาให้แล้ว จอตัวนี้ยังมีความหนาแน่นของเม็ดพิกเซลมากกว่าทีวีจอใหญ่ๆ ที่แม้ว่าเวลาเรานั่งเล่นใกล้ๆ ก็ยังคมชัดอยู่ ไม่เหมือนทีวีนะครับ ที่ถูกออกแบบมาให้มีระยะห่างในการนั่งเล่น พอเราไปจ้องใกล้ๆเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเม็ดพิกเซลหรืออาจจะเห็นรอยแตกของภาพได้และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สำคัญของหน้าจอ BenQ ตัวนี้ก็คือ HDRi นะครับ ก็คือ เอช ดี อาร์ บวกกับ Brightness Intelligence ที่ต้องบอกว่ามีโหมดเฉพาะสำหรับ gaming ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นเกม HDRi เมื่อเล่นกับตัวเกมที่ support เอช ดี อาร์ อย่างอันนี้ก็คือ The Last of Us Part ทู เนี่ยจะมีการให้เราเปิดโหมด เอช ดี อาร์ พร้อมกับปรับพวก Contrast ความสว่างอะไรต่างๆ ซึ่งระบบ HDRi เองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับทีวีที่มี เอช ดี อาร์ ทั่วๆไปส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่สีสันจัดจ้านนะครับ ทำให้บางครั้งเล่นนานๆ อาจจะรู้สึกล้าสายตาได้แม้จะเปิด low แล้วก็ตามนะ โดยเฉพาะถ้านั่งจ้องใกล้ๆเนี่ยแทบจะแบบเล่นได้แป๊บเดียวเองนะก็แสบตา แต่ด้วยโหมด Gaming HDRi เนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นใกล้ๆนานๆก็ยังสบายตา แล้วที่สำคัญก็คือรายละเอียดทั้งจุดสว่างจุดมืดก็ยังชัดเจนอยู่ด้วยนะครับ จึงเหมาะกับเล่นเกมชมภาพสวยๆ แล้วก็เพลิดเพลินกับเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay ได้ยาวๆเลย แล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงนะครับที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือความสามารถในการแสดงสีสันที่สูงถึง สิบ บิตนะครับ ต้องบอกว่ามากกว่าจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปทำให้เฉดสีที่แสดงออกมาเนี่ยกว้าง แล้วก็ภาพจากเกมเนี่ยดูสมจริง แล้วก็สวยงามขึ้นมากๆเลย ดังนั้นนะครับสำหรับสรุปในด้านการเล่นเกม ใครที่เน้นเกมแนวเสพภาพเสพเนื้อเรื่องเสพ gameplay ต่างๆ อี ดับเบิลยู สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ส่วนถ้าเทียบกับทีวีแล้วแน่นอนว่าอาจจะแพ้เรื่องของขนาดอยู่ แต่ถ้าใครต้องนั่งเล่นใกล้ๆ เช่นวางบนโต๊ะคอม หรือว่าเล่นระยะห่างประมาณเมตรถึงเมตรครึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ ทั้งหน้าจอที่ออกแบบมาให้เล่นใกล้ๆได้นานๆ แล้วก็ยังสบายตามากขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่ใส่เข้ามาให้ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้งฟีเจอร์การใช้งานแล้วก็ข้อสังเกตต่างๆ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคะแนนรีวิวของหน้าจอ BenQ EW สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้กันเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวจอ BenQ EW สามสองแปดศูนย์ ยู ส่วนราคาของจอตัวนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และมาพร้อมกับการรับประกัน สาม ปีจาก BenQ Thailand ส่วนตัวผมมองว่าจอตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครที่กำลังมองหาจอ พรีเมียมมอนิเตอร์ดีๆ สักตัวหนึ่งที่เอามาใช้ทำทุกอย่าง แต่จะเน้นหนักไปที่การทำงานแล้วก็เล่นเกม โดยเฉพาะทำงานด้านของการแต่งภาพ หรือว่าการตัดต่อวิดีโอที่ต้อง grading ต่างๆและสำหรับใช้เล่นเกมก็จะเน้นเล่นเกมที่เป็นแนวแอคชั่น Open World อาร์ พี จี Adventure ต่างๆ ที่เน้นเสพกราฟิกความงดงามของงานศิลป์ไม่ว่าจะเล่นผ่าน พี ซี หรือว่าเครื่องคอนโซลอย่าง PS4 Xbox One Nintendo Switch หรือว่าใครจะซื้อมาเพื่อรอเครื่อง gen หน้าอย่าง PS5 หรือว่า Xbox Series X ที่จะมาปลายปีนี้ก็สบายๆนะครับแต่ที่สำคัญมากๆ ก็คือต้องมีพื้นที่หรือว่ามีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่นิดนึง แต่ก็ถือว่าตัวเดียวจบไม่ต้องหาลำโพงอะไรมาต่อให้วุ่นวายอีกแล้ว ใครที่สนใจจอตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายที่ LAZADA BenQ Official Store อยากจะดูของจริงก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน NADZ Project ทั่วประเทศนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเช็คราคาโปรโมชั่นล่าสุดของจอตัวนี้ ก็สามารถคลิกลิงก์ใน description ได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะใช้หรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรกับจอ BenQ EW สามสองแปดศูนย์ ยู ตัวนี้ คิดว่าตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือเปล่า หรือใครใช้อยู่ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือว่ากดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ